โอ้ สวัสดีพี่น้อง เข้ามาป่าอ้อยแหละ คิดหนักเลยครับ อุกอั่งเอาเลย ปีหน้าสิเฮ็ดจั่งใดกับอ้อย หรือว่าการสิปลูกปีหน้านี่ โอ้ คิดหนักครับ มาเบิ่ง เป็นย้อนหยัง เอ้ย เมื่อยนำเลยครับ สิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งครับ ปัญหา เจอปัญหาเลย เหตุเกิดจากการสร้างใบครับ เบิ่ง ฮะ เฮ้ย ลำอ้อย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ ไผสิมีคนมาปลูกให้บ่ปีหน้านี่นะครับ สิให้ทีมงานใดมารับงาน เบิ่งลำอ้อย นี่ ยักษ์เขียวนะครับ นี่ บ้านขนาดขอนแก่นบ้านนี่ครับ บ่หนีกันเลยนี่ ขอนแก่น ไล่ใส่แขน โอ้ย อุกอุกครับ ปีหน้านี่ ยอมแล้ว ไผจะมาปลูกให้เฮา สิแบกขึ้นฮางปลูกได้บ่ปีหน้านี่ เบิ่ง โอ้ ลำอ้อย เอ้ย พี่ตอนซ้อนลำอ้อยพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่ลำใหญ่ๆ เฮ็ดจั่งใดปีหน้า มันมีไผมาปลูกให้